รู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าสิ่งที่เราผลิตเป็นเหมือนความรักนะ เหมือนเป็น gifting เหมือนเป็นของขวัญที่เราจะให้คนที่เรารัก หรือให้กับตัวเอง เพราะเราก็ต้องรักตัวเองด้วย ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ Eileen Wei ค่ะ เป็น MD ของบริษัท CLL Jewelry นะไอรีนเกิดที่ไต้หวัน ย้ายมาเมืองไทยตั้งแต่อายุ 3 ขวบ แล้วตอนนี้ก็เป็นคนไทยแล้ว เรียนจบมหาลัยที่ University of Melbourne เรียนทางด้าน Marketing แล้วก็ต่อโทที่ศศินทร์เรียน MBA ค่ะ CLL จริงแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อและคุณลุงนะก็มีพี่น้องกัน 5 คนนะใน 5 คนพี่น้องก็จะมีชื่อคำว่าจงนะที่เป็นตัว C ของ CLL คำนี้ในภาษาจีนก็จะสื่อเป็นครอบครัวนะถึงมีชื่อ CLL Jewelry ขึ้นมาค่ะ จงเลิศล้ำหลายๆคนหรือว่าคนฝรั่งก็จะคิดว่าเรียกยากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราย่อจากจงเลิศล้ำแล้วก็ใช้คำย่อ CLL ที่เราเรียกเป็นปัจจุบันให้ง่ายขึ้นเป็น CLL Jewelry จริงแล้ววงการ Jewelry เป็นวงการที่ใหญ่มากนะสิ่งที่บริษัท CLL และไอรีนเองเนี่ยเข้าใจเป็นแค่ส่วนเล็ก แม้ว่ามันใหญ่แต่ว่ายังเป็นส่วนเล็กอยู่นะคะในประเภทของ Jewelry เนี่ยยังมีเป็น body jewelry jewelry ที่ใส่บนสะดือ จมูก ลิ้น Jewelry แบบนี้ไอรีนก็จะไม่คุ้นเคยละ ประเภทหนึ่งที่ไอรีนจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็จะเป็นตลาด diamond และแหวนมั่นแหวนแต่งงาน อันนี้ก็จะเป็นมูลค่าที่สูงมากที่เราไม่ได้ทำในส่วนนี้ เราอยู่ใน category ที่เราเรียกว่า Demi Fine Jewelry นะเราอาจจะไม่ได้ขายราคาสูงมากๆ เราก็ไม่ได้เป็นสินค้าที่ราคาต่ำเราอยู่ในจุดตรงกลางนะจุดตรงกลางที่ผู้บริโภคนะคะ consumer ซื้อได้ด้วย budget ของตัวเอง เป็นแฟชั่นด้วยราคาสมเหตุสมผล เก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 ปี วงการ Jewelry เราเป็นแฟชั่น เพราะฉะนั้นจะเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะเร็ว บางอย่างที่เป็นแฟชั่นตอนนี้ 3 เดือนข้างหน้าก็จะไม่เป็นแฟชั่นละ เพราะฉะนั้นเราต้องตามแฟชั่นให้ทันนะแล้วก็ในวงการ Jewelry ก็จะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน อย่างเช่นเพชรพลอยต่างๆ เป็นหลักหมื่นแบบนะเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้นิสัยของลักษณะของแต่ละพลอยแต่ละอย่างก็จะมีความซับซ้อน ถ้าเป็นแบบง่ายนะคะ ถ้าไม่คิดอย่างซับซ้อนมาก ก็จะเป็น Jewelry ที่เราทำกันที่บ้าน ดัดแปลงที่บ้านเอง แบบนี้ก็เป็นธุรกิจได้ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วหลายคนคิดว่าการที่เป็นโรงงานก็จะเป็นโรงงานแบบใหญ่เป็น Jewelry young designer ที่เพิ่งจบใหม่ๆ ก็จะค่อนข้างที่จะกลัวที่จะมาแสวงหาโรงงานนะก็จะมีการทำเองที่บ้านการขาย Jewelry ผ่านช่องทางของตัวเองนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาอยากโตขึ้น เขาก็จะติดเรื่องของการที่จะหาแหล่งผลิต CLL เนี่ยเราก็มีการสนับสนุนนะคะ young designer ทั้งไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปนะคะในการที่ช่วยเขานะในเรื่องของ minimum ขั้นต่ำนะเรา work ด้วยกัน แล้วก็สร้างแบรนด์ของเขาขึ้นมาค่ะ อยู่ที่ 60 ชิ้นต่อแบบค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าต่างประเทศเนี่ยที่เป็นห้างสรรพสินค้า เขาต้องเริ่มต้นอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 ชิ้น OEM ในวงการ Jewelry ก็ตั้งแต่ออกแบบนะคะ work เรื่องของแบบกับลูกค้า เรื่องของ development การทำตัวอย่างผลิต แล้วก็ packing ส่งออก อันนี้คือครบวงจรนะการที่เราเป็น OEM Jewelry ที่มี reputation นะคะคือการที่เรารักษา exclusivity หรือลิขสิทธิ์ของลูกค้าแบบที่ลูกค้ากับเราดีไซน์ด้วยกันค่ะ แบรนด์นะคะอาจจะบอกชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็มีส่งออกขายให้กับลูกค้าอยู่ที่ 40 ประเทศทั่วโลก และก็มีแบรนด์ดังๆที่ขายกระเป๋า แบรนด์นาฬิกา แบรนด์เสื้อผ้าของทั่วโลกที่คนไทยก็นิยมและรู้จักนะคะเราก็ทำส่งออกทำเป็น OEM ให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่เขาอยากแจม Jewelry ในคอลเลกชันของเขาค่ะ จริงแล้วถ้าสมัยก่อนนะคะ เราก็จะมีงานแฟร์ถ้าในเมืองไทยก็จะมี Bangkok Gem and Jewelry Fair ที่มีปีละ2ครั้ง แล้วก็มีจัดงานแฟร์ที่ฮ่องกง อิตาลี แล้วก็ลาสเวกัสที่อเมริกา ในสมัยนี้นะคะ ลูกค้าจะหาเราในออนไลน์ แค่ Google Search ก็หาได้แล้วนะ แต่ว่าวิธีการที่หาลูกค้าได้ดีที่สุดนะคะ จริงแล้วได้จาก word of mouth ปากต่อปาก recommendation เราไม่ได้ไปแสวงหาลูกค้านะคะ เน้นทาง word of mouth มากกว่าค่ะ ก่อนคริสต์มาสนะเน้นขายช่วงปลายปีนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ทุกคนอยากซื้อของขวัญฝากนะเพราะฉะนั้นในโรงงานนะคะเราก็จะยุ่งช่วงในเดือนตั้งแต่ครึ่งปีหลังสิงหากันยาตุลาพฤศจิกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ต้องส่งของออกแล้วสต็อกเข้าในร้านก่อนที่จะเป็นช่วงคริสต์มาส ทั้งหมดมี 400 คนค่ะ ก็ทุกคน happy ค่ะ ทุกคนมีงานทำมีออเดอร์ทำแล้วก็มีโอนะพนักงานจะ happy ค่ะ ใช้เวลา 4-5 อาทิตย์ค่ะ โดยที่อาทิตย์แรกกับอาทิตย์ที่ 2 เป็น 2 อาทิตย์แรกที่เราเตรียมวัตถุดิบซื้อวัตถุดิบ หรือว่าซื้อพลอยจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะคะ แล้วก็อีก 2-3 อาทิตย์ก็คือในการผลิตและ QC ส่งออกค่ะ จริงแล้วเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะ บางลูกค้าอาจจะมีดีไซเนอร์ของตัวเอง ทีมที่พร้อม และเขาจะมีสเก็ตมาให้ที่เป็นสมบูรณ์แบบเลย down to the detail นะ สิ่งที่เราจะ support ลูกค้าคือเรื่องของ technical knowledge นะว่าแบบนี้ผลิตได้หรือผลิตไม่ได้ แก้ไขได้ไหม ลูกค้าก็จะมีอีก 2 แบบนะ ลูกค้าที่มีไอเดียแต่ไม่รู้จะวาดออกมายังไง อันนี้เราก็มีดีไซเนอร์ทีมที่ช่วย support ลูกค้าในการวาดแบบ อีกลูกค้าอีกประเภทหนึ่งจะถามเรานะคะว่าปีหน้าคิดว่าเทรนด์มีอะไรบ้าง ก็จะมีลูกค้าทั้ง 3 แบบเลยค่ะ ดูที่วัตถุดิบแล้วก็ดูที่ workmanship ก็คือฝีมือการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพตั้งแต่ raw material เข้ามาช่างของเราก็จะมีประสบการณ์ 10 ปีขึ้นไปนะคะเรื่องของเครื่องจักรต่างๆ ที่เราต้องนำเข้ามาอย่างทันสมัยที่จะผลิตชิ้นงานได้ดีนะคะเรื่องของสวยนะคะไอรีนก็คิดว่าความสวยของ Jewelry ความงามนะอยู่ที่ตัวบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยเนี่ยอยู่ที่เราที่เข้าใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหน เราเข้าใจว่าเป้าหมายของลูกค้าคือใคร โดยเฉพาะลูกค้าของลูกค้าคนที่ซื้อตรงสุดท้ายนะคะ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เราต้องดูก่อนว่าเป็นประเทศอะไร อายุเท่าไหร่ budget ในการซื้อเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องการ conservative นะเขาอยากใส่ไปทำงาน หรือเขาอยากใส่ไปงานแต่งงานมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ลูกค้าที่ไอรีนรู้สึกว่า challenge ไอรีนมากที่สุดนะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าวัยอายุ 60 ขึ้นไป เพราะว่าเราต้องคิดว่าทาง my grandma เขาจะชอบอะไร ก็เป็นท้าทายอีกแบบหนึ่งค่ะ 1. แวะเยี่ยมผู้ใหญ่หรือไปที่ที่เขาชอบที่จะไปนะเพื่อที่ไปดูและเข้าใจตลาดตรงนี้เป็นยังไง หรือลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าให้โจทย์มาว่าลูกค้าอยู่ที่ South Africa นะคะอยากให้ไอรีนลองคิดดูว่าคนแอฟริกาจะชอบ Jewelry แบบไหน เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ซึ่งลูกค้าก็เชิญชวนไอรีนไปที่ South Africa ในปี 2019 บินไอรีนเข้าไปเลยเพื่อที่ไปทำ marketing และศึกษาว่าคน South Africa จะชอบอะไร เราก็ให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่วัตถุดิบที่เข้ามาก็ต้องตรวจสอบวัตถุดิบและ จนกระทั่ง process ของ Jewelry มีประมาณ 10 process ทุก process ก็จะมี QC อยู่ข้างในนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ standard ขึ้นมานะวิธีการ QC ตามแต่ละจุดจนกระทั่งถึงส่งออก เยอะมากค่ะ ตรง QC ก็จะมีสวมใส่แว่นที่ขยาย magnifying glass อยู่ที่ประมาณ 10 เท่า วัตถุดิบก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะคะ ก็ raw material เราก็จะมีงานเงิน silver แล้วก็มีทองเหลืองเป็นวัตถุดิบ base ที่เราปั้น Jewelry ขึ้นมา อีกองค์ประกอบหนึ่งก็จะเป็นพลอย stone stone ก็จะมีหลายหมื่นแบบเลยนะคะ ตั้งแต่ของที่มีค่าจะเป็น diamond หรือว่า precious นะ ruby sapphire emerald จนกระทั่งถึงพลอยสังเคราะห์ หรือบางครั้งเราก็จะใช้ Swarovski ที่เป็นคริสตัลค่ะ ทำให้ประเทศดูไบที่ต้องการสร้อยคออลังการใหญ่ ๆ ในเมืองไทยก็จะมีนะที่ความต้องการที่อยากใส่สวมใส่แล้วไปงานการปาร์ตี้ที่เป็น royal นิดนึงนะสร้อยคออลังการหนึ่งเส้น อาจจะใช้เวลาฝีมือของช่างเนี่ยประมาณ 1 เดือนต่อ 1 ชิ้นค่ะ เราจะรู้ว่าลูกค้าของเราขายในเว็บไซต์อะไรบ้าง จะเป็นทีวี จะเป็นเว็บไซต์ จะเป็น Instagram นะคะ media ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็น feedback ในคอมเมนต์ต่างๆว่า I love it very much, this is so beautiful, thank you แบบนี้เราเห็นเราก็รู้สึกดีใจ รู้สึกภูมิใจมากนะคะรู้สึกภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราผลิตจะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนความรักนะ เหมือนเป็น gifting เหมือนเป็นของขวัญที่เราจะให้คนที่เรารัก หรือให้กับตัวเอง เพราะเราก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะจริงแล้วในช่วงเวลาโควิด เรารู้สึกและเราเข้าใจ Jewelry เราได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะอย่างเช่น เมื่อเราคิดถึงครอบครัวเรานะเมื่อเราคิดถึงคนที่เรารักนะเราจะจับ Jewelry ชิ้นนั้น อย่างเช่นแหวน เราจะถูไปถูมาคิดถึงคนนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นของขวัญที่ใครให้มา หรือจะจับตรงจี้นะคะว่าอ๋ออันนี้ช่วงที่เราลำบากนะอันนี้คือความหวังหรือเป็น hope ให้กับเรานะคะเราก็มีช่วงหนึ่งที่เราช่วยลูกค้าเรื่องของ charity นะการขาย Jewelry นะคะเราก็จะไม่รับกำไรนะคะแต่ว่าให้ช่องทางผ่านทางลูกค้าอีกทีหนึ่งในการขายเพื่อทำ charity ให้กับทุกๆที่ที่ต้องการ CLL Jewelry เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะใน 10 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ช่วงนี้เราจับทางได้ถูกและจริงแล้วใน 3 ปีที่ผ่านมานะคะที่เราทำ Demi Fine Jewelry นะแล้วเราจะรู้สึกว่าตลาดนี้ยังโตได้อีกเยอะมาก ช่วงนี้อย่างเช่นยังดีไซเนอร์ที่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศ อันนี้ยังเป็นช่องทางที่โตได้อีกเยอะมาก โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ที่เป็นทาง Instagram Facebook Twitter อันนี้เป็นช่องทางที่ยังโตได้อยู่ มีคำแนะนำนะคะก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ที่ทำ Jewelry ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะนอกจากการชอบ Jewelry และเราต้องมีจุดขายที่เป็น USP นะคะก็คือ Unique Selling Point ของตัวเองนะคะปกติไอรินก็จะคุยกับน้องๆแต่ละคนนะคะว่าทำไมอยากทำ Jewelry นะคะมีไอเดียอะไรบ้าง ถ้ามีไอเดียที่ไม่เหมือนกับคนอื่น มีจุดยืนของตัวเองไอรินก็จะสนับสนุนในการผลิตให้ การเริ่มต้นนะไม่ต้องกลัวที่จะหาโรงงาน เพราะว่าจริงๆแล้วเมืองไทยเป็นแหล่งที่ผลิตอัญมณีอยู่แล้ว มี 2 ที่ที่ผลิต Jewelry ที่ดีนะก็คือเมืองไทยและเมืองจีน เราอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว เรามี sources ที่เยอะมากนะไม่ต้องกลัวที่จะไปน็อกประตูของโรงงานนะแชร์ความฝันของตัวเองให้กับโรงงาน ติดต่อผ่านออนไลน์ได้ค่ะ ดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.clljewelry.com แล้วก็ทักใน LINE ในอีเมลเข้ามาได้เลยค่ะ